อันนี้เราอยู่กับอันพี่สุวรรณาเนาะ
ค่ะ
พี่สุวรรณามีปัญหาสุขภาพคือไทรอยด์เนาะอ่าก่อนหน้าก็เคยตัดมดลูกมาแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอ่าโรคกระเพาะ
ค่ะ
อ่าบัดนี้ก็มารู้จักกับหลินจือเนาะ
ค่ะ
ก็กินรากกินดอกกินช็อกโก กินชาแม่นบ่
ค่ะ
อ่าแล้วเป็นจังไดเนี่ยบัดนี้
กินกาแฟด้วยค่ะ
กินกาแฟนำอ่าตัวใดครับ
ค่ะ
ที่บ่คือว่า
กา กาแฟ กาแฟดำไหมคะ
กาแฟดำเนาะอ่าปรากฏว่ากินเข้าไปแล้วก็ดีขึ้น
จ้ะ ค่ะ
อ่า อาการเมื่อยลดลง
ลดลง
แล้วก็ข้อที่บวมก็ลดลงแม่นบ่
ลดลงจ้ะ
อืมครับ อ่าใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
ปี ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ
ค่ะที่
เราเห็นยายจันเว้าถึงว่ามีปัญหาว่าเสี่ยงโควิดบ่
ค่ะ
เป็นจั่งใดไปรถตู้แม่นบ่ที่ผมฟังมา
ค่ะ
ไปทางไหนชลบุรี
ไปชลบุรี
ไปชลบุรีแล้วคนทั้งรถติดหมด
ค่ะ ติดเบิด
เออ แต่ว่าของเฮานี่เสี่ยงแต่ว่าเฮากินหยังชาแม่นบ่
เสี่ยง กิน กินชากาแฟดำแล้วก็
กินชากินกาแฟดำแล้วก็รากดอกกินไว้เลย
รากดอกจ้ะ ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นบ่ติดอยู่ผู้เดียว
บ่ติดผู้เดียว
เออเนี่ยปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เสี่ยงอีกหลายเทื่อ
เสี่ยงหลายเที่ยพร้อม
เออรวมถึงเทื่อนี้พร้อม <laughs>
ค่ะ <chuckles> แต่หมู่เขา หมู่เขาก็เป็นเบิด
ครับหมู่ติดหมด
จ้ะ จ้ะ
เออแต่เฮาก็ปลอดภัยเนาะ
จ้ะ
อย่างน้อยการกินหลินจือก็ซอยตรงนี้ได้แม่นบ่ครับเฮ็ดให้ภูมิต้านทานดีเนาะการติดโควิดก็สิน้อยลงยากขึ้นเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ